อ่ะกดรับมาก่อนนะครับ อ๋อวันที่5เองนะครับเพิ่งจะครบ5วันเองเหรอเนี่ย <laughs> รู้สึกว่านานมากแล้วอ่ะครบ5วันแล้วนะครับตั้งแต่ผมเล่นมานะครับ ต้องกดอะไรวะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะพูดถึงวิธีการหา Love Gem นะครับสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นนะครับซึ่งผู้เล่นเก่าก็น่าจะพอดูได้นะครับ เพราะว่ารู้สึกในคลิปแรกเนี่ยผมจะมี Love Gem แค่5อันนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผ่านไป5วันใช่ไหมเท่าที่มันเขียนนะครับก็ตอนนี้ผมมี50แล้วโดยที่ไม่ได้ซื้อเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าผู้เล่นอื่นนะครับที่เพิ่งหัดเล่นเนี่ยน่าจะ ลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างผมว่าจะได้วิธีเล่นอะไรบ้างนะครับก็เลยนะครับสิ่งที่เราจะสามารถหา Love Gem ได้ง่ายๆนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ช่วง10วันแรกเนี่ยเราจะได้Love Gem นะครับจากการ login ทุกวันนะ วันละ3 gem อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ย10วันแรกผู้เล่นใหม่ก็ควรจะเล่นให้ครบนะครับ เพราะว่าอันนั้นคือ30 Love Gem ฟรีๆนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่ให้ Love Gem ของผมเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือเนื้อเรื่องนั่นเอง เนื้อเรื่องทั้งหลักแล้วก็ side เขาเรียกอะไรอะ side story เนี่ยจะให้ Love Gem กับเราได้นะครับ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยก็คือ ในทุกๆ story เนี่ยถ้าว่าเราเล่นจบ chapter นั้นนะครับก็จะได้1 Love Gem นะครับอันนี้คือ story หลักนะ ส่วนถ้าว่าเป็นside story ครับ ทุก side story เนี่ยเราจะได้1 Love Gem อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยจะได้จากการที่เราได้ค่าบอลเต็มนะครับสำหรับตัวละครที่ทำการ Special Practice แล้วก็คือเอาการ์ดซ้ำกันมารวมกันแล้วนะครับ แต่ว่าแค่แบบเรา1ครั้งนะ ผมได้จากตรงนี้เยอะมากนะครับประมาณ20 Love Gem ได้นะครับ แล้วก็ login นะครับติดกันตลอดอาทิตย์นะครับผมไม่รู้ว่ากดเข้าไปดูยังไงให้มันเป็นแผนที่ไม่ใช่แผนที่เป็นปฏิทินขึ้นมานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา login ติดกันตลอด1อาทิตย์เนี่ยทุกอาทิตย์จะมี1 Love Gem ให้เราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ อัลบั้ม reward ครับ มันเป็นเหมือนachievement นะครับที่จะแจก Love Gem อยู่แล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูครับว่ามีอันไหนบ้างนะครับที่จะให้ Love Gem กับเราได้พอเราได้แล้วเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันก็จะพัฒนาเป็นขั้นต่อไปของมันนะครับก็สามารถทำแบบเดิมได้เรื่อยๆนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยสิ่งที่เราจะสามารถได้นะครับก็คือ เอาตัวละครที่ คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เอาตัวละครมาผสมกันนะครับ เป็น Special Practice เป็นตัวใหม่นะครับ ถ้าแบบนี้เรื่อยๆก็จะได้นะครับ ของผมเนี่ยเป็น 29/50 แล้วนะครับ ซึ่งนั่นแปลว่าผมก็คงได้ Love Gem สามารถได้ Love Gem จากตรงนี้ 29 ครั้งด้วย เพราะว่าเจ้าตัวละครระดับIdol List เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้บอลเต็ม มันก็จะได้ Love Gem ด้วยนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับ ผมได้ Love Gem มาแล้วนะครับ 23 อันนะครับ จากการ Max Bond นะครับ Max Bond ใน Idolize Member นะครับ แปลว่าผมได้23 Love Gem จากตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกประมาณเท่าไหร่ 27 Love Gem จากที่อื่นนะครับ อ่ะ ต่อไป อันนี้จะเป็นระดับที่ค่อนข้างยากแล้วนะครับ <laughs> จะเรียกว่าแนะนำไหมก็ไม่เชิง คือเพลงระดับ hard เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจิ้มค้างเอาไว้มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเคลียร์นะครับ ครบ 100 ครั้งนะครับ ในระดับ hard ทุกเพลงเลยนะก็จะได้1 Love Gem แต่ว่าค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวสำหรับวิธีนี้นะครับ นอกจากนี้ครับยังมีเพลงในระดับ Special นะครับ ซึ่งให้ Love Gem เยอะมากๆนะครับ เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ แต่ว่าระดับ Expert มันก็ยากโคตรเหมือนกันนะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ฝีมือดีจริงๆ ก็ลองดู แต่ว่าผมยังไม่กล้าลองนะ เพราะว่าระดับ hard ผมก็เหนื่อยแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะโอเค อันนี้คือในระดับ hard นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ให้เยอะเหมือนกัน สามารถเข้ามาลองเล่นได้นะ แต่อย่างที่บอกว่า hard ก็เหนื่อยแล้วนะครับ พวกเพลง daily พวกนี้เนี่ยจะให้ค่อนข้างดีนะ อย่างอันนี้เนี่ย ต้องเคลียร์เท่าไหร่ 100 ครั้งเหมือนกันนะครับ ก็จะได้เหมือนกันนะ ค่อนข้างยากทีเดียว อันนี้จะไม่ได้เลยนะครับ easy ไม่ได้อะไรนะ ประมาณนี้นะครับมีอะไรอีกวะคิดกันนะอ๋อวันเกิดของตัวละครนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรา login อยู่แล้วทุกๆวันนะไม่มีปัญหานะครับ คือถ้าเรา login อยู่แล้วทุกวันมันจะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่ามันได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านานๆเล่นทีนะครับ มันก็จะมีวันพิเศษอยู่ประมาณเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 8 ถึง 9 เดือนนะครับ ที่เราจะได้นะครับ ผมไม่แน่ใจ แต่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วกันก็ตามนั้นนะครับ อย่างน้อยก็เข้ามาในวันนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา login ในวันที่เป็นวันเกิดของตัวละครจะได้อีก 5 Love Gem นะครับไม่แน่ใจว่ามีวิธีอื่นอีกไหม แต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำว่านั่นแหละวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ในการได้ 50 Love Gem แรกนะครับ เพื่อเอาไปเปิด เปิดไหนวะ เจ้าพวกนี้ นะครับ วิธีการก็จะมีอยู่คือ ล็อกอิน 30 วันแรกให้ครบนะครับ ได้ไปแล้ว 30 Love Gem นะครับ ทำอีเวนต์นะครับ เมื่อกี้ลืมพูดถึง ทำอีเวนต์นะครับ รางวัลจากอีเวนต์ผมได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็จะมี Love Gem นะครับ ค่อนข้างบ่อยเหมือนกัน ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จะแจกประปรายทั่วไปนะ พวกนี้นะครับ รวมถึงระดับ ranking ของอีเวนต์ด้วยนะครับ ก็มีโอกาสได้ Love Gem ที่เยอะพอสมควร ตอนนี้ผมก็จะได้แค่2 Love Gem เท่านั้นเอง เพราะว่าอันดับไม่ได้ดีมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้จะมีอีเวนต์อยู่บ่อยๆ ก็จะแจก Love Gem อยู่เรื่อยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็ล็อกอิน 30 วันแรก รับไปแล้ว 30 Love Gem นะครับ เอาตัวละครระดับ normal นี่แหละ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ตัวละครระดับ normal นะครับ เจ้าพวกที่ผสมออกมาแล้วได้ 2 ดาวเนี่ย เอามา เก็บค่าบอลให้ครบ 50 นะครับ ก็จะได้ side story นะครับ แล้วก็เอาไปเปิด เอาไปทำ side story นะครับ แล้วก็จะออกมาเป็น1 Love Gem ต่อตัวนะครับ ซึ่งนั่นก็มากพอแล้วนะครับ ที่จะได้ 50 Love Gem แรกนะครับ เพราะของผมเนี่ย เพิ่งจะ 5 วันแรกเท่านั้นเอง เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาลองเปิดกันดูนะครับว่า ถ้าเกิดว่าผมเปิดแล้วจะเป็นยังไงว่ามันจะคุ้มไหมนะครับ ซึ่งผมจะเปิดแบบนี้นะ เพราะว่า ในวันที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย ไออีกอันหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะได้ เป็นเฉพาะสายหรือเปล่า ขอเช็คก่อน มันสามารถกดดู detail ได้นะครับ ว่ามีโอกาสได้อะไรบ้าง โอ้ เป็นค้ากันไปนะครับ แต่ว่า มันเป็นระดับของ UR เลยนะ ซึ่ง UR มีแค่ 1% นะครับ แล้วดูระดับ rare ดีกว่า โอเค มันค้ากันไปผมจะลองแบบนี้นะครับ อ่ะ ที่ผมพูดเมื่อกี้คือก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้คือเมื่อวานนี้เลยนะครับ มันยังเป็นแบบว่าสมัยล้วนๆนะครับ ผมก็เลยกะว่าจะไม่เอานะ โอเค มาลองเปิดดูว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง อย่างที่บอกนะครับ ใช้ 50 Love Gem เท่านั้นนะครับ เพื่อเปิดให้ได้ 11 ครั้ง มันจะแถม 1 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ เปิดแค่ทีละตัวเนี่ย มันจะเสียสิทธิ์ตรงนั้นไปนะครับ คือใช้ 50 เท่ากันเนี่ย สุดท้าย แต่ว่าจะเปิดได้แค่ 10 ครั้งนะครับ ซึ่งรู้สึกว่าขาดทุนนะ มาลองดู แล้วก็ผมไม่ได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ว่าใครเป็นใครนะ แต่ว่าเกมมันก็สนุกดีครับ เอ๊ะมีตัวซ้ำนี่เมื่อกี้ แปลว่าผสมได้หรือเปล่า มีตัวธรรมดาผมมาด้วยนะครับ อ๋อแถม1 Love Gem ด้วย โอเคผมได้ UR 1ตัวนะครับ เอ๊ะโอกาสได้มันน้อยมากเลยไม่ใช่เหรอ แต่ไม่เป็นไรครับ ก็ดีกว่าไม่ได้นะครับ แล้วก็ได้ SR ด้วยตัวหนึ่ง ดูได้ไหม ผมไม่รู้จักเนี่ย แต่ว่าเท่าที่อ่านดูก็เป็นตัวละครที่ตลกดีนะครับ แล้วก็ UR แล้วก็มีตัวละครที่ซ้ำด้วยตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ หมายถึงว่าซ้ำกับที่ผมมีอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีคู่นี้นะครับ ที่น่าจะเอาไปรวมกันได้นะ โอเค ขอดู skill นิดนึงจะได้พูดรอบเดียวไปเลยนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมลองดูให้เลยแล้วกันนะครับ เราจะได้รู้พร้อมกันนะ practice โอเค ตัวละครนี้ของผมเนี่ย เลเวลเต็มแล้วนะครับ บอลเต็มแล้วนะครับ skill คือ Timer Charm นะครับ โอ้ กับตัวละครนี้นะครับเพิ่งได้มาใหม่เมื่อกี้เลยนะครับ skill เป็น Timer Charm เหมือนกันนะครับ ผมเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเอาตัวที่มี skill เหมือนกันมา practice ให้กัน เลเวลของ skill จะเพิ่มนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจริงไหมนะครับ น่าจะใช้ได้กับตัวละครที่เวลเต็มแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเก็บไว้ก็คงไม่ได้ใช้นะครับ เอามาทดสอบให้ดูดีกว่า ไป Super Success เลยนะครับ skill level up จริงๆนะครับ ก็วิธีนี้นะครับจะทำให้เราสามารถ เพิ่มเลเวลของ skill ได้ด้วย ก็อย่างที่เขาบอกว่า max ที่ 8 นะครับ แต่ว่า โอ้ กว่าจะได้อัพแต่ละทีคงยากมาก เพราะต้องเก็บ 50 หัวใจก่อนถึงจะมาทำได้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะได้ประโยชน์ โดยเฉพาะกับผู้เล่นใหม่นะครับ เพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นเก่าก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เนาะ อ่ะ เดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ